สวัสดีครับพี่น้องป๊าด
สวัสดีครับ เอาไปแบ่งกันให้น้องเบียร์ก็ได้
ขอบคุณพี่สาวนะครับผม ที่เอาแจ่วบองมาให้
พ่ออยู่
โอ้น่ากินมากเลยเอาไปแบ่งกันเป็นบ่นี่
แล้วแต่
ป๊าด
ให้เจ้ามือแล้วแต่แล้วแต่ไป
เดี๋ยวขอเอาไปแบ่งกันกินเนาะ
เออ
ขอบคุณมากๆนะครับ
เดี๋ยวบองทำใหม่ๆเลยไม่เป็นไรหรอก
ขอให้ เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
โอเคสวัสดีจ้า
พี่เบียร์บ่ทันตื่นอยู่นี่ <laughs> อุ้ยได้แนวกินแล้วพี่น้องมีหอดสมพัก
ใช่
ของหมักเลยได้นี่
ดี
ขอบคุณหลายๆครับ
อยากกินน้ำบ่
ฮะ
ข้าเจ้ากำลังเผาป่าแต่ตัวใหญ่ๆเวลาหน่อยเนาะ
อุ้ยขอเฮ็ดงานขอเฮ็ดงาน ไปถ่ายคลิปอยู่นี่ ขอบคุณมากมาย อุ้ยขอบคุณ คุณนะนี่หอดหน่อไม้ต้มพี่น้องเดี๋ยวเราเอามาให้
แม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
คุณนะ
เก็บใส่กล่องเก็บใส่กล่อง กล่องหายไปไหนวะกล่องอยู่ข้างหลังเอามาใส่เลย
อร่อยดี อร่อยดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยได้แล้วอ่ะ ได้แล้วโอ้ โห
ได้ไหม
เอาเฮ้ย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 ได้แล้ว
มาเหมากะทิ
อุ้ย มาเหมากะทิป่ะนี่ แม่ อร่อยดีนะครับ
951
แล้วแล้วมาเหมาสิ
จ้ะ
สุดยอดเลย
แม่แก้วน้ำเป็นไรจ้ะ5 ใบ
เออ แจกเลยแจกทั้งแถมทั้งลดราคา
แถมค่ะเอาไปน้อย
ปาดของแถม ของแถม ทั้งได้ทั้งของแถมได้ทั้งราคาแบบว่า ฮะ ไม่พอดีเอื่อยแล้วมาเหมา
เอาไอศกรีมกะทิโบราณ
แม่ไปไหนแม่
ไอ้กระทิบเหลืออีกกี่นาทีจะได้กินนี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ว้าว มาชิมดูซิได้แล้ว
ไอ้แก่บองคนกระปุกนั้นนะปั๊มแปม
ได้เดี๋ยวจะแบ่งกันกินมากินที่บอก เก็บข้อไป ไหนเนาะสิ
ได้แล้ว
เป็นเจ็บคอก็จะกิน
951
เจ็บคอก็จะกินขอบคุณนะคะ
อร่อยมากเลย
ใช้เป็นตัวอบควันเทียนครับผม
เพื่อนอ่านเมากะทิครับพี่น้องครับ
แม่อย่าเพิ่ง951แม่มาอยู่ตอนนี้พอถ่ายรูปไป
951
ได้
พยาการ
สวัสดีแม่ว่าจะไหน
สวัสดีค่ะ เอาเข้าไปไว้เต้นสิว่าโดนแน่บอกว่าแม่บังอ่อนฝากไว้วะ
มาจี
มาไปเอาไว้นะเต้นเลยแม่ติดเฮ็ดบัญชีแม่ ให้ไอ้มินหูจักวะไอ้มินที่ดูแลแม่
โอ้ย ผู้ใดของวัดสิบดลวัดสิบดล วัดสิบดลอยู่ไสวัดสิบดล
เกกรุงเทพ
เอ้ยคุณป้ามาแกงเห็ด
ฟังไว้ฟังไว้ ขับไปแล้วบอกว่าเต้นวัดสิบดลอยู่ไส
หน้าเต้นแดงอ่ะ
เต้นแดงเหรอแม่
เปอร์วานเปอร์
เจ้าภาพ
ป๋า
เกอะไรเนาะ
เกกรุงเทพ
ห่วยบ่น้อยได้แม่หลายคน
อีเบียมันอาบน้ำไปสู่
เจ้าเบิ่งชุดลูกเจ้าแน่
โอ้ยคือผ่าเซตโตะเองละสู่
สีส้มกับสีเขียว
บรรยากาศครับ
ออกมาไป
ยัง รอพี่น้อง ร้านค้าพี่น้อง เท่ากินได้เลยเจ็บคอเลย
แต่มือแรกก็เห็นว่าเป่ากินข้าวมือด้วยล่ะ
เมื่อละอัน น้ำอาบไปบุ มาพี่ ปวดขา มาพี่ ปวดขากี่ขาดยัง ปวดขา ป๊าดสุดกับหน้าคือสีเดียวกันแท้วะ เทิงเขียวเทิงส้ม ป๊อปแป๊บว่าสุดเทิงเขียว เบียร์มึงเอาถีบซะเสือตัวนี้มึงใส่ดูดู มึงอาบน้ำไปนี่
อาบแล้ว
อาบตอนไหน
พอจะหูบ่เขาจะบอกให้ฟังเขาไปอาบน้ำอยู่เมนพูน
ไปอาบได้นี่ไกลๆนี่
เอามองใด
โอ้ไกลๆประตูนี่แหมมึงไปอาบยังอยู่พุ่น
โอ้ยก็ไปอาบอยู่เมนพูน
เฮ้ย
อาบคนเดียวแบบว่า
เออ
ทั้งอาบทั้งยานแมงมุมกับพ่อแมงมุมน้ำกับแบบว่ามันมีกี่ดิน
โอ้ยห้องน้ำสกปรกอยู่หั่น
นั่นแล้ว
เขาล้างศพเลยหมองนั้น
เอา
น้ำล้างศพเลยนั่นมึงไปหาอาบสุทีบทั่วแดน โอ้ยนี่แหมอยู่ข้างกำแพงนี่แหมห้องน้ำ
มีติ
มีสายยางมีฝักบัวพร้อม
เอาติเอา
โอ้ยสวยดีเนาะ
เจ้ารับก่อนขอว่าจะถามเจ้ารับก่อนเป็นหยัง
กูยืมได้บ่เสือมึงกูจะเอาไปเซ็ตโต๊ะกับผ้านี่
เซ็ตรถล้อรถได้บ่
เออเซ็ตล้อรถเลย
เอาสีสวยเอาสีเซ็กซี่ไม่ใช่ต้องข่อยจะเด้อ
จะเป็นมึงเก่าเนาะเบียร์เนาะเนาะเนาะมันเก่าเก่าเนาะเนี่ย
ข่อยอาบน้ำแล้ว
เอาไปขัดล้อรถมันจะได้ดำ
บ่มึงแต่งตัวแบบว่าเก่าคัก
เก่าหมดแล้วเขาแต่งตัวทันสมัยเซ็กซี่
เซ่อที่สุดในบรรดา อันอีนี่แล้วมึงนี่
มันจะของใส่แนว
ส่งกระซี
ถ่ายคลิปจมโดยเฉพาะพ่อสิสวยเบอร์ก็นี่
แต่งตัวนี่เก่า เก่าเก่ามากเลย
ดู
พุ่นนะเห็นน้องเขาไปหลุนไปยังพุ่นโอ้ยมึงไหนน้อง
ก็คล้ายๆกันส่งก็คล้ายๆกัน
แต่เขาดูดีกว่ามึงอีภาค
เสื้อก็คล้ายๆกัน
แต่เขาดูดีกว่ามึงแหม
ปกติดูดีปานนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบักเห็บมึงสาผมเหรอบ่นี่
ได้แล้วนี่
เดี๋ยวมากูบ่แปลกใจดอกอาจารย์บัตร
บ่แห้งนี่
เป็นหยังอาจารย์บัตรแล้วจังบ่อยากสู้มึงบ่แปลกใจเลย
เราเมื่อยอาจารย์บัตรเราเมื่อย
คนเฮาเมื่อยจังได๋มันก็เนาะหาพออาทิตย์แล้วก็เมื่อยกัน แล้วก็ยังจัด นี่ให้เป็นเด็กเล็กเด็กหน่อยแม่นบ่ล่ะ
จะกะเริ่มนอนก็เมื่อย
เอาเอา เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
เอาพอมันสิติดแล้วก็เสียบ่นี่
ติดแล้วเนาะยืนอยู่นี่
นี่นี่นะ
บ่ติดดอกมาบ่ฮอดดอก
ลงก็ลง
แต่มันเขาดีดีดิอันอะไรมันเขาดีดีอย่าง
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
เอาเอาเอา